สวัสดีค่ะเขาทำป๊อบคอนกันนะคะ
ป๊อปคอร์นอีกรอบ again
อันนี้ป๊อปคอร์นแบบที่สองใช่ไหมพูดเลยเออ
ใช่
แบบแรกเราทำไปแล้วสำเร็จไหม แบบแรกเป็นไง
ไม่
ฮะ ช็อกโกแลตอยู่ด้านล่าง
ใช่ช็อกโกแลตอยู่ข้าง
ย่างเดี๋ยวก่อนกินเบียร์ให้หมดก่อน เอาย่างงูไหมย่างงูเลยไหมเนี่ย
ล่าง
เออ อุ้ย มันก็อยู่เป็นปีไม่ใช่เหรอ
เหรอ ไปไหน No
ทำไรเหรอ
ติมันร้อนออก
วาง
หมายไก่
วาง
สวยนะ
เดี๋ยวตรงนะคะ
แต่มันท้อหายแล้ว
อุ้ย
มันยัง
ตัว
ไม่ใส่เรียบร้อย
เมีย กา ตัด
อีเยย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 เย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 
เราไป
เพี่ถ่ายคลิปอยู่อันตี
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันติเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อันตี
ต้องกินเหล้าแล้วอะจริงๆอะ กินเบียร์ไม่ได้
ไม่มีบอกต้องหยุดกินหรือเปล่า
มี
คิดอยู่ ทำไม่ได้อะ
อันติ อันติ
ตั้งแต่อาทิตย์หน้าต้องพักแล้วมันถึงจะต้องพักกินยา ไม่งั้นเดี๋ยว
ตี ตี
อุ้ยเริ่มหอมแล้วน้องอิมหอมไหมคะ เริ่มหอมหรือยังคะ
หอมแล้วค่ะตี
ขนาดวันนั้นไม่ได้กินเบียร์สองวันเสร็จน้ำหนักสองสองกิโลอะเออเร็วมากเลยนะ นอนอย่างเดียวหรือเปล่า ฮะ จริง ที่ช่วงที่พี่ป่วยอ่ะ ข้าวก็กิน
No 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 no.
ไม่ได้แบบไม่ได้ ชอบเป็น พอพอกินเบียร์ปุ๊บโอ้โห จะสูดเลย
อ๋อพอแล้วค่ะ
โอ้เริ่มพองแล้วนะน้องเอ็ม
อ่ะ ก็ เอ็ม
แต่เมื่อกี้เราเห็นน่าตกใจจริงๆอะ ถ้าไม่มีความสามารถไม่ถ่าย จริงๆหัวแตกมาก ลองพี่อิ่มสะดุดนะจริง
เริ่มพองแล้ว เริ่มพองแล้วนะคะ เริ่มตกแล้วค่ะอ้าว อ้าวสีเขียวอ่ะ เออรถ
บายเพื่อน
อุ้ยนี่นะคะกำลังจะพอง
อืม อุ้ยดูดี
อืม
อุ้ยอาแบ๊ก
เกิน
หอมเลยอะ
เกิน นี่นะคะ พองมาก
น้องซูมไปใกล้ๆค่ะที่มันแบบที่เห็น
ลุงแบ็ค สั่นสะเทือนเกินกล้องจับไม่ทัน
เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้
พอละเออ
เออมาเลยพอแล้ว
อ้าวไปเตรียมดู แล้วค่อยแกะมันอ่ะ
นี่นี่มาทางนี้ นี่ควันมันขึ้นเลยเป็นไง
อ้าวนะ
ว้า ว
ระวังนะแกะ
พิสูจน์พิสูจน์กลิ่นสิคะ
ระวังมันร้อนนะลูกเอาวางไว้
เออเออ
กลิ่นหอมมาก
อืม
หอม
รอบนี้ไม่มีกลิ่นไหม้ละ
กลิ่นดีแล้วเลยเพราะว่ามัน มันน่าจะมีแบบอะไรนะ
อ่ะ อ่ะเอาวางเอา
มันร้อน
มันผสมไอ้พวกเนยพวกอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ
วาง
นี่มาวางฝั่งนี้ลูก
เออวางเออตรงนั้นก็ได้วางตรงนั้นก็ได้เอาแป้งไอ้เมื่อกี้ไปไหนไอ้ที่ที่แกะเมื่อกี้มา
เออวางเลยค่ะ วางเลยวางเลย อันตีเอ้ย อันตีเอาหมวกให้พี่ก่อนลูก
อันติ ไปอาบน้ำไป
ไอ้ที่แกะเมื่อกี้ไปไหนพี่แป้ง
นี่
เออเอาวาง เออแล้วก็เจาะเอา
เจาะยังไง
ต่อยาวๆอ่ะลูกกรีดเลย
กรีดเลย
เอารองเท้าให้พี่
เออเหมือนนั่งขนมเค้กอะ
อืม ว้าว อันตีว้าวไหมว้าว
ว้าว
ไปจิ้มตรงกลางตรงนี้ดูเออ
ว้าว
กลาง
เออ
ตียา
ไม่เอาไม่เอาร้อน
ให้พี่อิ่มมันร้อนลูกมันร้อนเดี๋ยวพี่อิ่มทำให้
ให้พี่อิ่มทำ
ฉีกออกเลยลูกฉีกเลย
ระวังร้อนนะคะ
ค่อยๆทำค่อยๆทำ
กลาง
ได้ไหม
มันร้อนอ่ะ
จะให้ป้าแป้งทำให้เหรอ
ร้อนอ้วน นี่ เขาไม่ได้ทำ แบ่งให้เขานิดนึงอ่ะ
เออ ฉีกเลย
ไม่ได้
เอาไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละปูอะไอ้กุ้งอ่ะเออ ปูอ่ะ
มาเอามาให้แม่
เออแม่
ไอ้แม่เอากุ้งมาให้แม่
เอากุ้งมาให้แม่
กุ้งให้แม่
อ้าวพี่อิ่มชิมโอ้โหน่ากินจัดเลย
ว้า ว
อันหยิบมันหนึ่งอันชิมเลย
ตีจะไปไหนอะตีชิมซิอะตีชิมดิ
สรรหาทำเนาะ
อืม
ย้อน
ร้อนลูกร้อน
ร้อน
เออ
ร้อนครับ
ร้อน
ว้าวเอาวางไว้นี่เอาวางไว้นี่
เป็นไงบ้างคะ
วางไว้ตรงนี้
จับตัวพอเพื่อน
กินเลยจับเลย
ฝาหม้อเต็ม
อืมมันรสชาติเหมือนเนยอะค่ะ
เหมือนเนยใช่ไหมเอออร่อยไหม
ใช่มันเป็นรสหวานเนี่ยค่ะ
อ่าเนี่ย
อร่อย
เยี่ยม
เป่า
บ๊ายบาย